สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนซิลิโคนโน้ตบุ๊กนะครับผม โดยซิลิโคนที่แอดมินบอลเลือกใช้ก็คือเจ้าตัว Thermalright TFX นะครับผม อันนี้ซื้อมาเองเลยนะ ขนาด สอง กรัมนะครับ ราคา สี่ร้อย บาทด้วยกันนะครับผม โดยเจ้าตัวเนี้ยมีค่า Thermal Conductivity นะครับ หรือค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนเนี่ยสูงถึง สิบสี่จุดสาม วัตต์ต่อเมตรเคลวินเลยทีเดียวนะครับ ก็คือยิ่งตัวเลขเยอะก็คือยิ่งดีนั่นเองนะครับผม โดยเครื่องที่แอดมินบอลจะนำมาเปลี่ยนซิลิโคนนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Acer Predator Helios สามร้อย ของแอดมินบอลเองนะครับผม โดยเจ้าเครื่องเนี่ยเคยเปลี่ยนซิลิโคนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยซิลิโคนราคาประมาณร้อยกว่าบาท ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะมันช่วยลดได้จริงนะประมาณ สองถึงสาม องศาด้วยกันนะครับ ทีนี้แอดมินบอลเลยขยับเป็นตัวที่ราคาแพงขึ้นนะครับ หรือก็คือตัว Thermalright TFX ตัวนี้แหละมาดูกันว่ามันจะช่วยให้เย็นขึ้นขนาดไหนนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิปัจจุบันกันก่อนว่าเจ้าเครื่องเนี่ยมันอุณหภูมิเท่าไหร่เมื่อเวลาเล่นเกมหนักๆกันครับ เอาละครับ ตอนนี้แอดมินบอลก็มา burn เครื่องโดยการเล่นเกม พับ จี นะครับผม กราฟิกต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าปรับสุดทุกอย่างนะครับ เป็นแบบ Ultra ความละเอียด Full เอช ดี นะครับผม แต่เราไม่ได้ดู frame rate นะครับ เราจะมาดูอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับผม ตอนนี้ครับแอดมินบอลก็เปิดพัดลมโหมดเทอร์โบกัน นะครับผม สังเกตว่าเสียงพัดลมนี่ค่อนข้างดังเลยทีเดียวนะครับ frame rate ที่ได้เนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ ปลายๆนะครับผม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เครื่องนี้มันเก่าแล้วนะ <laughs> แล้วก็ได้ frame rate ประมาณนี้แหละ สังเกตดูอุณหภูมิได้ที่มุมบนซ้ายนะครับ ตะกี้แอบเห็นสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับผมนะเดี๋ยวรอเล่นไปสักตาหนึ่งก่อน ดูกันว่าอุณหภูมิสูงสุดมันจะเท่าไหร่กันนะครับ ไป และจากที่ให้บอลทดสอบเล่นเกม พับ จี ไป สอง เกมนะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า องศานะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยก็สูงถึง แปดสิบเก้า องศาด้วยกันนะครับผม ทีนี้เรามาดูบนโปรแกรม Predator Sense กันบ้างนะครับผม บน Predator Sense เนี่ยอุณหภูมิ ซี พี ยู ก็สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า องศา เช่นเดียวกันกับตัว Hardware Monitor นะครับ แล้วก็ส่วน จี พี ยู เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบแปด องศาด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย สอง โปรแกรมนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตอนที่ทดสอบเนี่ยไอ้บอลก็เปิดพัดลมเป็นโหมด Max ด้วยนะครับ พัดลมเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รอบด้วยกัน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนซิลิโคนกันนะครับผม ดูกันว่ามันจะเย็นขึ้นเท่าไหร่ เอาละครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาเริ่มแกะฝาหลังออกจากตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับผม อ่ะ ไขน็อตที่เห็นออกทุกตัวนะครับผม เดี๋ยวแกะฮาร์ดดิสก์ออกก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะทำความสะอาดเครื่องกันก่อนนะผมหลังจากที่ใช้งานมาแทบจะไม่เคยแกะมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าฝุ่นเยอะโคตรๆนะครับผมแล้วก็ถ้าสังเกตนิดหนึ่งสังเกตว่าแบตเนี่ยเริ่มจะบวมกันละ อายุมันก็จะสามปีละเครื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับที่แบตจะบวมแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับก่อนที่เราจะแกะ heatsink อะไรพวกนี้ออกมานะครับต้องถอดตัวอะแดปเตอร์แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับซึ่งตัวอะแดปเตอร์แบตเตอรี่เนี่ยก็คือสายเส้นนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับก็ดึงมันออกมาเลย อืม ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับเราจะมาทำการไขเจ้าตัวแผ่น heatsink สีดำนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะครับก็เริ่มจากไขน็อตออกก่อนเลยนะครับตรงนี้ หลังจากที่เราไขน็อตตรง heatsink แล้วก็พัดลมออกหมดแล้วนะครับผมก็ทำการดึงมันขึ้นมาเลยนะครับนะก็คือดึงขึ้นมาอย่างนี้แหละ ปุ๊บอ่ะมันก็จะหลุดมาละ นะครับผมอ่ะแล้วก็พลิกด้านนะครับก็ได้ นะครับประมาณนี้อืม นี่ก็คือหน้าตาซิลิโคนอันเก่าที่พี่มนต์เคยยิงไปนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามันยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนะครับผมถือว่าเป็นซิลิโคนค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเป็นของไม่ดีเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็ติดกับ sink ไปเลยต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดตัวตัวซิลิโคนตรงนี้กันโดยใช้กระดาษทิชชู่นี่แหละธรรมดาเช็ดออกเลยนะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีน้ำยาทำความสะอาดนะครับพวก Perfect Cleaner อะไรพวกนี้ก็สามารถฉีดไปทำความสะอาดบนแผงบอร์ดได้ด้วยเช่นกันนะครับผม พวกนี้มันจะไม่นำไฟฟ้านะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง เอาละครับหลังจากที่มอนทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาแกะเจ้าตัว Thermal Pad ตรงนี้ออกด้วยนะครับซึ่งจะเปลี่ยนใหม่มาใช้อันนี้นะครับผมนี้ก็ซื้อมาประมาณยี่สิบบาทต่อหนึ่งแผ่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะออกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็มาตัดแผ่นเจ้าตัว Thermal Pad เนี่ยแล้วก็แปะเข้ากับที่เดิม เอาละครับทีนี้แอดมินบอลก็ติดเจ้าตัวแผ่น Thermal Pad เรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปยิงซิลิโคนกันต่อเลยนะครับผมแต่อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะปิดเนี่ยต้องแกะพลาสติกด้านบนตรงนี้ออกด้วยนะครับอันนี้ครับเพจของเราซิลิโคน Thermalright TFX อ่ะเดี๋ยวเรามาหยดใส่เจ้าตัว CPU กับ GPU กัน บอกเลยครับว่าซิลิโคนนี่ค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียวนะครับผม นะ หยดลงไปประมาณเม็ดถั่วเขียวนะครับหรือจะหยดเป็นตัว X อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับไม่ผิดพรบนะต่อไปเราจะเอาตัวชุดระบายความร้อนใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับผมแต่บอกเลยว่าขั้นตอนเนี้ยถ้าใส่แล้วต้องใส่เลยนะห้ามใส่แล้วไปแล้วดุกดิกนะผมเพราะมันจะทำให้ซิลิโคนมีอากาศเข้านั่นเองต้องทำระวังนิดนึงบอกตัวเองเตือนใจตัวเองไว้นะครับผม
แกะพลาสติกออกก่อน
เฮ้ยลืมแกะพลาสติกออกนะครับไม่งั้นเรียบร้อย เอาละครับหลังจากที่เราแกะเจ้าตัวพลาสติก thermal pad ออกทีนี้เราก็จะประกบลงไปเลยนะครับผมเจ้าตัวชุดระบายความร้อนตรงนี้อ่ะ หนึ่ง สองสาม เรียบร้อยนะครับผมประกบแล้วประกบเลยนะครับอย่าไปขยับดึงเข้าดึงออกนะครับผมแค่นี้เสร็จแล้ว เอาละครับทีนี้ก็ไขน็อตเข้ากับที่เดิมนะครับจากที่ที่เราแกะมานะครับผมไขไปเลย เอาละครับในที่สุดไอ้บอลก็ประกอบเครื่องคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูดีกว่าว่าเปลี่ยนซิลิโคนใหม่แล้วเนี่ยมันจะเย็นขึ้นกี่องศาเอาละครับทีนี้เราก็กลับมาทดสอบเกม พับ จี เหมือนเดิมนะครับผม setting นี้ก็บอกเลยว่าตั้งเป็นแบบ Ultra เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะความละเอียด Full เอช ดี นะครับ Full Screen นะสังเกตนะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับเห็นแล้วชื่นใจมากนะครับผมยังไม่เห็น แปดสิบ องศาเลยนะครับเลข แปด ยังมองไม่เห็นเลยนะแล้วก็ดูตัวอุณหภูมิของ จี พี ยู นะครับผม หกสิบหก องศาเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าจะทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ เดี๋ยวรอดูไปยาวๆครับว่าอุณหภูมิจะสูงสุดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวไอ้บอลขอเล่นไปสักสองตาแล้วกันนะครับผมให้เท่าๆกันนะ เอาละครับทีนี้เรามาดูอุณหภูมิตัวเครื่องกันบ้างหลังจากที่เราเปลี่ยนซิลิโคนแล้วแล้วก็เล่น พับ จี ไปสองตานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของ ซี พี ยู อยู่ที่ แปดสิบห้า องศาเท่านั้นนะครับผมจากก่อนหน้านี้สูงถึง เก้าสิบเก้า องศาเลยนะครับผมเท่ากับว่าอุณหภูมิลดลงถึง สิบสี่ องศาเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ไปดูอุณหภูมิการ์ดจอกันบ้างนะครับผมอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยถ้าจะไม่ผิดแต่ก่อน แปดสิบเก้า องศาตอนนี้ลดเหลือเพียง เจ็ดสิบสาม องศาเท่านั้นนะครับผมก็คืออุณหภูมิลดลงไปเนี่ยกว่า สิบหก องศาเลยทีเดียวนะครับผมเปลี่ยนซิลิโคนเนี่ยเห็นผลมากๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูอุณหภูมิของตัว Predator Sense กันบ้างนะครับผม อุณหภูมิ Predator Sense เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ซี พี ยู สูงสุด แปดสิบสี่ องศา แล้วก็ จี พี ยู สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม องศาด้วยกันนะครับเปิดโหมดพัดลมสูงสุดเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าสรุปนะผมจากที่แอดมินบอลเปลี่ยนซิลิโคนโดยใช้ตัวตัว Thermalright TFX เนี่ยบอกเลยว่าอุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยเย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยนะครับจาก ซี พี ยู เก้าสิบเก้า องศาเหลือเพียงแค่ แปดสิบห้า องศาเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหของเขาดีจริงๆเจ้าตัว Thermalright TFX อันนี้นะครับย้ำนิดหนึ่งแล้วกันเจ้าตัว Thermalright อันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับผมได้ขนาด สอง กรัมซื้อผ่าน Shopee Lazada ได้เลยนะผมมีร้านวางจำหน่ายอยู่รวมถึงการที่ ซี พี ยู มันเย็นลงนะครับอาการ Thermal Throttle นะครับหรืออาการที่ ซี พี ยู มันความเร็วตกชั่วขณะเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยไอ้บอลเล่นๆอยู่มันจะมีอาการกระตุก frame drop ลงมาเหลือ ยี่สิบ กว่าๆบ้างบางครั้งนะครับผมแต่พอเปลี่ยนซิลิโคนใหม่แล้วเนี่ยก็คือเล่น พับ จี ได้ลื่นๆ ยาวๆเลยนั่นเอง ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบ กันด้วยละกันนะครับผม แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ เพราะว่าไอเนี้ยทดลองเอง เจ็บเอง ซื้อเอง ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใครไม่เชี่ยวชาญเนี่ยแนะนำว่าไปให้ช่างทำให้ก็จะดีกว่าเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะครับ